ติ๊กร่ำไห้หมดสภาพทนคิดถึงลูกไม่ไหว บุกไปหาที่บ้านจนศรรามแจ้งจับ ล่าสุดวันที่ 11 กันยายน 2563 ติ๊กออกมาเปิดใจหมดเปลือกอีกครั้งในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยปล่อยโฮตลอดให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ออกจากบ้านมาได้ 15 วันแล้ว ความรู้สึกมันเหมือนนับวันนับคืน แต่ละคืนผ่านไปได้ยากมาก ไม่สามารถดูรูปลูกในอินสตาแกรมได้เลย ความรู้สึกก็คือมีแต่ลูกแต่เหมือนไม่มีลูก พยายามกลับบ้านไปขอพี่หนุ่มเจอลูก ถามว่าทำไมถึงเจอลูกไม่ได้ เขาก็บอกว่าให้เจอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ไหม แต่เดี๋ยวก็กลับไปกลับมา เดี๋ยวบอกเจอได้ เดี๋ยวบอกเจอไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ใจเราก็เฝ้ารอทุกวันทุกคืน จนตัดสินใจกลับไปที่บ้าน รู้ว่าพี่หนุ่มไม่อยู่บ้าน มั่นใจว่าจะได้เจอลูก แต่ก็ไม่ได้เจอ เราก็กดกิ่งตามมารยาท กดรัวๆก็ไม่มีคนมาเปิดประตูให้ อยากได้เจอลูกก่อน พี่หนุ่มจะกลับบ้านมาเจอ ทั้งเคาะประตูทั้งตะโกน ตอนนั้นยอมรับว่าเริ่มสติแตก แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมาเปิดประตูให้ รู้ว่ามีคนอยู่บ้านด้วย และตำรวจก็มา ซึ่งตำรวจบอกเจ้าของบ้านเป็นคนโทรแจ้ง เราก็บอกตำรวจว่าเราเป็นแม่ของลูกอยากเจอลูก ตำรวจก็บอกว่าเข้าใจ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ มันเป็นเวลายามวิกาลและแนะนำให้มาตอนกลางวัน จากนั้นวันเสาร์ก็ตัดสินใจไปหาลูกตอนกลางวัน แต่ก็ไม่ได้เจออีก เพราะพี่หนุ่มอยู่บ้านจึงโทรหาพี่เลี้ยง เพราะทนไม่ไหวแล้ว อยากเจอลูกมาก สุดท้ายพี่หนุ่มก็อุ้มลูกมาหา แต่ก็เจอได้เพียงไม่ถึง2 นาที จับลูกก็ไม่ได้ ใจก็อยากจะเอากลอนประตูออกไปเลย จนพี่หนุ่มบอกให้กลับไป ไม่อย่างนั้นจะแจ้งตำรวจจับ จากนั้นเราก็คุกเข่า ขออุ้มหน่อย ขอกอดหน่อยก็ได้ แล้วเราก็ออกไป เรื่องพี่หนุ่มให้เงินใช้ 300-500 บาท อันนี้เรายังอธิบายไม่หมด ช่วงแรกที่เดินเข้ามาในชีวิตพี่หนุ่ม พี่เขาไม่ได้มีงานปังเท่าตอนนี้ แต่ต่อให้กัดก้อนเกลือกินเราก็อยู่ได้ แรกๆมี 300 บ้าง 500 บ้าง ต่อวันในช่วงแรก แต่เวลาเขามีมากเขาก็ให้มาก ให้เงินหมื่นต่อเดือนก็มี ส่วนได้เงิน 30,000 คือช่วงตั้งแต่มาอยู่บ้านพี่หนุ่มประมาณ 6-8 เดือน บางเดือนเขาให้มากกว่า 30,000 ก็มี แต่หลังๆหนี้เก่าที่มีเราก็เอาเงินเดือนนี้ไปผ่อน และช่วงโควิดเพื่อนเราก็รวมตัวกันมาทวงเงินพร้อมๆกัน มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารอัปเดต
อ้ามอ้ามก่อนเร็วเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ ไหนวิจิกินออมเล็ตแล้วออมเล็ตนะ วิจิอ้ำโอ้โห ใจเย็นๆลูก
อาม่าใจเย็นๆนะ อา ม่าชอบสำลัก